กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกม สาวถ้ำกับทุน500 บาทมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากันว่าแล้วก็ไปกันเลยจ้ามาสาวถ้ำ เฮ้ยมาเริ่มดีกว่า เราหมุนไปที่ เบ็ด5เลยไหม ซื้อเบ็ด5เลยไหม เดี๋ยวหมุนเชิงก่อนดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อนนะครับผม แล้วจากนั้นเราก็ซื้อเลยดีกว่า ถ้าพกมา500เราก็ซื้อเลยดีกว่าครับผมสาวถ้ำ ของจริงไม่พูดเยอะครับผม ของจริงเขาไม่พูดเยอะครับผมเริ่มเลยครับ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดครับผม อุ้ยเคสวยครับ มาไหม โอ้โหมาเรื่อยๆมาเรียงๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆโอ้โห ใครอยากเล่นตามสนใจเว็บจอห์นนี่เกมกดมาได้เลยนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห487 บาทครับผม เวลานี้กำลังมาครับผมสาวทำเวลานี้กำลังมาแน่ๆโดนแน่ๆบอกแน่ๆขอเน้นๆ J ไหม K K K โอ้โห K มาโคตรสวยนะครับแต่ K ไม่มาเพราะว่า K ไม่มีครับผมเป็นไง J Q อะไรอีกไหม โอ้โหไม่มีเขียวครับถ้ามีเขียวดิได้เกิดอยู่ ว่าไง ตะไบ โอ้โหเขียว เสียดายครับผม โอ้โห จบกันอย่างนี้521ครับผม ไปกันต่อสิจ้ารออะไรล่ะครับผม สาวถ้ำเวลานี้กำลังมาดีนะผมสาวถ้ำเวลานี้กำลังมาดีครับผมใครอยากเล่นตามกดใครอยากเล่นตามกดตามได้นะครับผม เว็บจอนนี่เกมนะจ๊ะเว็บจอนนี่เกมใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเจอกันหน่อยไหม เคว่ะ เขียวไหม โอ้โหโคตรสวยครับ โคตรสวยครับดอกนี้ควรมานะ ดอกนี้ควรมา800 กว่าบาทเมื่อกี้10เต็มหน้าครับผม โอ้โห โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้โหเต็มเต็มครับผม มาไหลเรื่อยๆเลย จังหวะนี้ครับผมมันต้องมีเหล้าขาวคนละเพลงแล้ว โอ้โห1,300เลยนะครับผม1,030ได้เรื่องนะได้เรื่องนะ เราเลื่อนเลยครับอย่างนี้เราเลื่อน bet มันมาแน่นอน อย่างนี้เราเลื่อน bet เลยนะครับอย่างนี้เราเลื่อน bet เลยนะ เออ อุ้ยน้ำเงินสวยครับ สวยนะ ถ้ามีเขียว สวยนะถ้ามีเขียวอ่ะ สวยนะ โอ้โหจังหวะนี้ โอ้โหน้ำเงินไม่มาครับผมเสียดายมากๆโอ้โหจอห์นนี่เกมนั่นนะครับผมใครอยากเล่นตามกดที่จอห์นนี่เกมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับผมตอนนี้กำลังแตกแน่นอนนะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมนะครับผมตอนนี้มีโปรแนะนำ25รับ100สนใจสมัครเข้ามาเล่นได้นะครับผม25รับ100 50รับ100 100รับ200รับกันไปเต็มๆเลยครับผมพี่น้องทั้งหลายโอ้โห ชิคเบล ซื้อเลยต่อเดี๋ยวเราซื้อต่อครับเดี๋ยวเราซื้อต่อหมุนไปก่อนหมุนไปก่อน คิวอ่ะ ไปมาดูเชิงกันหน่อยวะ ดูเชิงกันหน่อยวะ ของจริงจ้าด โอ้โหเค เขียว โอ้โหเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บมันจับวาง มาเนี่ยมันต้องมาอย่างนี้หน่อยนะมันต้องมาอย่างนี้หน่อยนะน้อง เจไหมเจเจสวยๆนะเจนะ โอ้โห มาดอกเดียว ดอกสีม่วงกันนั่นแหละดอกเดียวเลย227ได้อยู่ครับ ได้อยู่นะ เราซื้อไป250นะ เขียวครับโอ้โห เหมือนตาเห็นนะ เหมือนตาเห็นครับ เหมือนตาเห็นเจไหม เจต่อเขียวสวยๆครับโคตรสวย โคตรสวยครับผมโคตรนิ่งโคตรอันตราย น้ำเงินไหม โอ้โหโอเคครับผมใครอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะใครอยากเล่นตาม เว็บจอห์นนี่เกมเท่านั้นนะครับผมเว็บจอห์นนี่เกมเท่านั้นนะครับผมเวลานี้เวลาแตก กำลังมากำลังโดนใจหัวใจโดนเธอนะครับผม โอ้โห เต็มเต็ม ไม่สามหมุน ของงามๆ โอ้โห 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 โอเคครับผม ของจริงไม่พูดเยอะครับผม รับเต็มๆครับวันนี้พกมา500รับไปเลย 2,500 ครับ เกือบ3,000 เลยนะ รับเต็มๆ 3,000 ครับผมวันนี้โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่กับจอนนี่นะจ๊ะใครสนใจอยากเล่นตามที่เว็บจอนนี่เกมสนใจสมัครเข้ามาเล่นได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
<laughs>